ในสมัยธนบุรีและต้นรัตนโกสินทร์เป็นช่วงเวลาที่สยามต้องต่อสู้ขับไล่พม่าออกไปจากพื้นที่ และสถาปนาศูนย์กลางอำนาจรัฐขึ้นใหม่ รวมทั้งขยายอาณาเขตเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับอาณาจักร จากการที่สยามเรียนรู้ว่าพม่าใช้ล้านนาเป็นฐานในการสะสมกำลัง และเสบียงอาหารในการเข้าโจมตีอยุธยา ชนชั้นนำของสยามจึงเปลี่ยนท่าทีใหม่ค่ะ ในการช่วยเหลือล้านนาขับไล่พม่า และแต่งตั้งเจ้าเมืองล้านนาเป็นเจ้าประเทศราช เพื่อให้เป็นเมืองหน้าด่านในการสืบข่าว และป้องกันข้าศึกจากพม่าค่ะ ในขณะที่ล้านช้างซึ่งมีการแยกออกเป็นสามอาณาจักร สยามได้ใช้กำลังเข้าปราบปรามและจัดให้อยู่ภายใต้ระบบประเทศราชของสยาม สงครามที่เกิดขึ้นกับกลุ่มคนลาวล้านช้าง แต่ละครั้งนะคะ จะมีการกวาดต้อนผู้คนลงมาเป็นกำลังในสยาม ทั้งที่อยู่ในบริเวณภาคกลางของสยาม และในภูมิภาคที่เรียกรวมๆ